ชายคนหนึ่งกินข้าวโพดปิ้งแค่ฝักเดียว แต่กลับค้นพบไอเดียทำธุรกิจเขาสังเกตลูกชายที่เหงื่อแตกเพราะความเผ็ดแต่ยังบอกชอบ เขารู้เลยว่าคนแถวนี้ชอบอาหารเผ็ด จึงคิดทำมันฝรั่งแผ่นรสเผ็ดดูบ้าง เขาลองทำซอสเองหลายครั้ง ลูกชายก็ช่วยชิม สุดท้ายก็ทำรสชาติอร่อยจนเด็กชายดีใจมาก แต่พอไปเสนอบริษัทผู้จัดการไม่สนใจ เพราะเขาเป็นแค่เจ้าของโรงงานเล็กๆ เขาเลยโทรหาประธานบริษัทโดยตรง ประธานสนใจ แต่ผู้จัดการโรงงานโกรธมาก บอกว่าจะทำให้โรงงานปิดเขาหมดหวัง สินค้าล้มเหลวตอนเริ่มผลิต แต่ลูกชายสังเกตยังไม่มีใครเห็นสินค้าตัวจริง เขาจึงให้เพื่อนช่วยแจกตัวอย่าง และโปรโมตตามซูเปอร์มาร์เก็ต คนเริ่มสนใจ ยอดขายพุ่ง ประธานสั่งเพิ่มกำลังผลิต โรงงานเกือบปิดกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น ประธานบอกเขาว่า ความฝันนี่แหละที่พาเขามาสู่ความสำเร็จ และเชิญเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สุดท้าย ชายคนนั้นกลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด และธุรกิจมันฝรั่งรสเผ็ดของเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ฝันไว้